Meet my friend daw, meet my friend daw.
You see your face, my face without makeup? I fucking Pakyuan mo, pakyuan mo sa, pakyuan mo, pakyuan mo sa mukha sa. Kaya tutok mo sa mukha niya para ma-trigger. Itutok mo sa mukha niya. Fuck you, tangina mo.
Eh, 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 eh. Rome bamba, bamba. Bamba.
สาเหตุต้นตอของเรื่องเนี้ยมันเกิดจากอะไร
ต้นตอของเรื่องก็คือวันที่สี่นะคะ สี่มีนาตอนตีสองหนูเที่ยวจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่งเสร็จแล้วหนูก็เดินออกมาหน้าปากซอยสิบเอ็ด ทีนี้ก็เจอแก๊งเขาสองคนสองถึงสามทำเล็บอยู่แล้วเขาก็ถามหนูว่าหนูมองหน้าเขาทำไมแล้วหนูก็ถามเขากลับแล้วมึงมองกูทำไมประมาณนี้ แล้วแล้วก็เถียงกันค่ะ
มีเรื่องกระทืบเท้าหรือว่าคอมเมนต์กันมาก่อนหน้านี้อะไรไหม
ไม่
เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ไหม
อาจจะเจอแต่หนูจำหน้าเขาไม่ได้หรือเปล่าหนูก็ไม่รู้
แล้ว
ที่คือคนที่อยู่ในคลิปไหมที่เขาชูนิ้วกลาง
เสื้อแดงค่ะ
ที่เขาลอกไปที่
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเขาหมายถึงว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงบ้างพี่
ที่ตามที่เห็นเลยค่ะพี่คิดว่ายังไงคะ
ซึ่งเรามองว่ามันไม่เหมาะสมใช่ไหมการทำแบบนั้น
ใช่ค่ะมันไม่เหมาะสม
แล้วหลังจากเออเจอหน้ากันที่หน้าร้านทำเล็บแล้วอ่ะหลังจากนั้นยังไงต่อ
ก็เถียงกันค่ะ
อย่าง
เถียงกันแล้วเขาจะเขาจะปาขวดจะยกเก้าอี้ทุบแต่เขาต้องไม่ทำทีนี้ก็เถียงกันตำรวจก็เลยมาก็เลยมามาสอนอกันทีนี้เออก็มาเลยมาเคลียร์เขาก็คุยกับล่ามว่าเออเขาจะไม่ทำอย่างนี้อีกนู่นนี่นั่นพ่อหนูก็ก็ก็แยกย้ายพอสักพักหนูก็กลับไปกินข้าวที่ร้านนานา พอไปกินข้าวปุ๊บหนูก็ไปเจอพวกเขาหนูไม่รู้ว่าพวกเขาจะไปกินข้าวจริงหรือว่าไปดักหนูเดี๋ยวหนูกินข้าวเสร็จเขาก็เลยเดินตามมาก็ Lady Boy Thailand แล้วก็ทำโชว์นิ้วกลางใส่ตามในคลิปเลยค่ะ
อืมแล้วหลังจากนั้นเราทำยังไง
หลังจากนั้นเขาเยอะมากแต่หนูก็ยืนเฉยตามในคลิป ค่ะแล้วหนูก็เลยเออว่าเขาล้อมหนูหนูว่าหนูจะไม่ไหวแล้วเออถ้าสู้หรือไม่สู้ไงหนูก็โดนหนูก็เลยโทรเรียกแม่แม่หนูมาเออเพื่อจะมามาคุยพอแม่มาถึงเขาก็ไปแล้วเพราะหนูก็เดินจะเดินเดินกลับซอยสิบเอ็ดเพราะว่าบ้านแม่ บ้านแม่เขาอยู่ซอยสิบเอ็ดหนูก็เดินกลับพอทีนี้ก็ไปเจอพวกเขาซอยเสร็จพอดีก็ก็จะขอเคลียร์เออว่าเออทำอย่างนี้ใส่น้องกูทำไมพอพูดคำนี้กับเขาภาษาอังกฤษว่าเออ why you do like this for my friend เขาก็กระโดดใส่พวกหนูเลยค่ะหลังจากนั้นก็โดนพวกเขา โดนพวกเขาตะลุมบอล ตามตามในคลิปที่พวกหนูโดนลุมเลยค่ะตีไปสิบกว่าคนสี่คนสามถึงสี่คนต่อหนึ่งคนที่ฟิลิปปินส์ลุมคนไทยค่ะนี่ก็คือบาดแผลของพี่คนนี้แล้วก็บาดแผลของหนูตรงตรงตาค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เลยมีมีการโพสต์
พวกคนไทยไม่ได้โพสต์เลยค่ะ
อ๋อ
คลิปทุกคลิปมาจากฟิลิปปินส์หมด ใช่ค่ะ
แล้วที่มีการระดมทุนกัน
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
เคยเจอหน้าไหมคะ
อาจจะเจอแต่อาจจะจำเขาไม่ได้ค่ะ
เคยเคยเคยทะเลาะกันเบาะแว้งกันเคยมาก่อกวนอะไรก่อนไหม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ครั้งนี้ครั้งแรกเลยเหรอ
ค่ะ
เบื้องเบื้องต้นเนี่ยที่เราไปตรวจร่างกายเนี่ยค่ะอาการบาดเจ็บของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปวดตรงคอค่ะแล้วก็ตาช้ำคุณหมอก็ให้ยามาทาค่ะ
โดนอะไรโดนทุบโดนต่อยตบ
โดนเขาดึงหัวเขาแล้วเขาก็ทุบตะลุมบอลเขาตะลุมบอลค่ะตามในคลิป
อืมอืม เห็นว่าเอ่อหลังจากเหตุชุลมุนเมื่อคืนเนี่ยมีร้านค้าแถวนั้นได้รับความเสียหาย
อ่าแต่ชุมมุนชุลมุนหลังจากช่วงชุลมุนตีประมาณสมมติห้าทุ่มแต่ว่าหนูอยู่สอนอสี่ทุ่มนะคะช่วงชุลมุนหนูไม่รู้เรื่อง
ก็ก็คือยืนยันว่าไอ้ที่ร้านเสียหายเนี่ยไม่ใช่ของหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ในช่วงตอนที่เขาตีเราเนี่ยเห็นบอกว่ามีการพอเราหลังที่เขาตีเราเสร็จแล้วเนี่ยเขามีการใช้คำพูดที่ที่ไม่ดี
ที่หยาบคายค่ะแล้วก็แสดงพฤติกรรมว่าตัวเองชนะ ค่ะ
เขาพูดคำพูดประมาณไหนได้คะตอนนั้น
ในภาษาอังกฤษไม่ขอพูดแล้วกันค่ะเพราะมันหยาบคาย
อืม
แล้วพฤติกรรมที่แสดงว่าชนะนี่เขาทำยังไงอะคะ
เขาลองฮิ้วฮิ้วกรีดกราร์ดกันค่ะแล้วก็ด่าคำว่าคำหยาบแล้วก็ไทยแลนด์ที่มันหยาบมากค่ะ
เออ
เราได้ไปเห็นคลิปที่เขาเอาไปโพสต์ในกลุ่มฟิลิปปินส์ไหมครับเห็นว่าเขาเอาไปโพสต์ในกลุ่มของคนฟิลิปปินส์เราเคยเห็นแบบคอมเมนต์อะไรที่แบบว่าทางเราบ้างไหม
อาจจะไม่สุดเห็นเองแต่ว่ามีคนแคปมาเรื่อยๆต่อกันมาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเห็นแต่คลิปที่มากับเขาคือคลิปจากเขาหมดเลยจากฟิลิปฝั่งฟิลิปปินส์หมดเลยค่ะ
แสดงว่าเรายืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนเปิดก่อนเขากระโดดเข้ามา
ใช่ค่ะขนาดล่ามที่เป็นเพื่อนของฟิลิปปินส์ยังบอกว่าฟิลิปปินส์ผิดค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยเขารุมเราหมดเลยกี่เยอะเลยใช่ไหม
เยอะค่ะ
ประมาณกี่คนครับ
สิบ up สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ได้ได้ผู้ต้องหามาแค่สี่คน
ได้มาสี่ไม่เกี่ยวสองเกี่ยวสองค่ะ
แล้วที่เหลือฮะ
ที่เหลือหนูก็ยังไม่ทราบว่าตอนนี้เขาอยู่ไหน
แล้ววันนี้เราดำเนินการแจ้งความคดีอะไรบ้างต้องการวันนี้
ก็ตามทะเลาะวิวาทแล้วก็จะมีอีกหนึ่งคดีคือการลักทรัพย์ค่ะ
ลักทรัพย์อะไร
ไม่ลักทรัพย์หรือว่าอะไรสักอย่าง ชิงทรัพย์ชิงทรัพย์ค่ะ
ใครเป็นคนโดนฮะ
คนนี้ค่ะ
อะไรหายคะ เท่าไหร่คะ
เออสองพันบาท
แล้วก็สร้อย
สร้อยมูลค่าเท่าไหร่เอ่ย
เออจะเป็นสร้อยที่ทองค่ะ
อ่าฮะเท่าไหร่คะน้ำหนักมูลค่า
เออเป็นทอง นอกค่ะไม่ใช่ทองไทยประมาณหมื่นกว่าบาท แล้วก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ต หนึ่งตัว
กลุ่มพฤติกรรมของฟิลิปปินส์พวกเนี้ยเขาที่เราเห็นนะเขามาทำยังไงบ้างเขาทำอะไรที่นั่น
ให้เขาขยับตำแหน่งนั้น
น้องพอทราบไหม
หนูก็ไม่ทราบนะคะว่าหนูไม่กล้าปรักปรำเขาว่าเขามาทำงานหรือว่าเขามาเที่ยวเพราะหนูไม่มีหลักฐานค่ะ หนูจะไปเจาะจงเขาก็ไม่ได้ค่ะว่าเขาเอามาทำงานเพราะหนูไม่มีหลักฐาน
มีการมา มี แต่ว่ามันเป็นไปได้ไหมที่อาจจะมองว่ามันอาจจะมาทำอาชีพที่แบบผิดกฎหมาย
หนูไม่รู้หนูไม่ทราบค่ะแต่ว่าฝั่งเขาเป็นคนบอกเองว่ามาทำงานค่ะแต่พวกหนูไม่ได้พูดนะคะ
ตัวเขาฝั่งเขายอมรับเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่มีการบอกไหมคะว่ามาทำงาน
อะไรนะคะ
มีการบอกไหมคะว่ามาทำงาน
หนูไม่ขอพูดพี่ไปฟังในโหนกระแสได้เลยค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะจนถึงเวลานี้เองเรามองว่าเราได้รับความยุติธรรมไหมคะเพราะว่าในฝั่ง
ได้แต่ยังไม่สุดค่ะ
ฝั่งเรายังมีโดนแจ้งข้อหาไปแล้วแล้วก็ฝั่งเขาไม่รู้
หนูโดนข้อหาอะไรคะ
ไม่ไม่มีมีมีคน
มีคนไทย
คนที่เป็นคนไทยโดนแจ้ง
ในกลุ่มที่มาช่วยเราที่โดนข้อหาแจ้งข้อหาไปแล้วคนหนึ่งฮะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าฝั่งเขายังไม่รู้เลย
แต่พวกหนูดำเนินคดีแต่ว่ายังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ หนูรอความยุติธรรมอยู่ค่ะก็หนูอยากเจอหน้ากับเขาค่ะและให้เขาขอโทษพวกหนูแล้วพวกหนูก็เรียกสินไหม ค่ะ
แล้วเคยเจอหน้ายังตอนหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ผ่านๆค่ะแต่คนเกาะอกตัวเตี้ยๆหนูยังไม่ได้เจอเขาค่ะ
อยากเจอทั้งหมดไหม
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเจอค่ะแต่จะทำยังไงถึงจะได้เจอค่ะ
ถ้าเจอแล้วจะหยุมหัวกันไหมคะ
ไม่หยุ่มค่ะเพราะว่าพวกหนูมีสติแล้วค่ะ เพราะหยุ่มไปก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้น
ถ้าเจรจากันได้จะจบไหมหรือว่ายืนยันดำเนินคดีแน่นอน
เพราะอันนี้พวกหนูก็ต้องปรึกษากันค่ะ
แล้วหลังจากนี้เกิดมันหลังจากนี้แล้วเกิดไปเจอกันอีกหลังจบคดีแล้วจะไปมีเรื่องอีก
ต้องถามเขาไหมเขาจะกล้ามาหรือเปล่าคะหนูก็ไม่กล้าอ่ะถ้าหนูหนูก็ไม่กล้าขู่เขาว่าอ้าว อ่ะอีนี่ขู่กูแล้วกูจะกล้ามาได้ไงหนูไม่กล้าพูดอย่างนั้นค่ะหนูไม่สามารถที่พูดได้อ่ะกูเจอกูตบมันเขาก็จะกล้ากลับมาหรอคะอีชุดชมพูขู่กู ค่ะ
อยากฝากอะไรถึง คนที่มาให้กำลังใจหน้าโรงแรมแล้วก็มากันแบบโดยไม่ได้นัดหมาย
ต้องขอบคุณแม่ๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจากใจจริงๆค่ะถ้าไม่มีแม่ๆอยู่ตรงนี้หนูก็แย่จริงๆค่ะตามในคลิป หนูฉลาดหนูรู้ตัวเองว่าหนูฉลาดพอคนอื่นจะคิดว่าหนูโง่ที่หนูไม่บวกหรือว่าหนูไม่ใจพอแต่หนูฉลาดเลือกที่จะไม่ไม่สู้เพราะหนูสู้ไปหนูก็เละใช่ค่ะในคลิปเห็นพวกมันสามคนแต่ข้างหลังกล้องมีเป็นสิบค่ะ ขอบคุณค่ะ เกี่ยวปากอีก
อ่ะ ผู้เสียหาย น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทนายขอแป๊บหนึ่งนะ ไอ้ปุ้ยปุ้ยอยู่ไหน ปุ้ย ปุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
แม่ ไม่มีไม่มีไม่มี
ใครใคร
แม่จะช่วยฟัง
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ที่แสดงขึ้นรถแล้วหนูหนูจำได้ที่แสดง
<laughs>